มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดที่ 2 นะครับ กับคู่ของอินเตอร์คลับทีมตัวแทนจากอันดอร่านะครับพบกับสเตอัวบูคาเรสต์ทีมตัวแทนจากโรมาเนียครับ ถึงแม้จะเป็นมวยคนละชั้นนะครับ แต่ก็ยังมีปัจจัยให้ต้องระวังกันด้วยครับเลกแรกเองเนี่ยฟอร์มของทีมเยือนสเตอัวนั้นฟอร์มจัดจ้านนะครับยิงมาถึง 3 ลูก แต่จบเกมแล้วพวกเขาแผ่วปล่อยอีกฝั่งหนึ่งยิงคืน คืนนี้บุกมาเยือนครับแต่ศักยภาพชื่อชั้น ตัวหลักฟิตพร้อมลงสนามกันเกือบครบนะครับแนวรุกเองยังคงหลากหลายเหมือนเดิม ทางฝั่งของอินเตอร์คลับเองอุดก็ไม่อยู่รุกก็ไม่ไหวนะครับภาพรวมต่างกันเกินไปหลายช่วงตัว ชื่อชั้นทีมเวิร์กตัวเปลี่ยนเกมทีมเยือนเองยังคงชื่อชั้นเหนือกว่าอย่างชัดเจน มีลุ้นยิงขาดนะครับแม้ว่าจะหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งในวันนี้ วันนี้ขอทำนายสกอร์ว่าทางฝั่งของเตอัวบูคาเรสต์เอง จะสามารถบุกมาพิชิตได้ที่สกอร์ 3-0 คืนฟอร์มแบบสมศักดิ์ศรีก่อนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ แล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครั